อุมวันครับในช่วงของ 5 นาทีวันนี้สำหรับเพื่อนครูสวัสดีครับผม
สวัสดีครับคุณพร้อมพันธ์และท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับ
ครับผมครับ
ครับ2 เมษายนวันนี้นะครับแม้จะหยุดโรงเรียนแล้วนะครับก็ยังมีการรับสมัครมอบตัวสำหรับนักเรียนใหม่นะครับวันนี้ก็มอบตัวนักเรียนม.1 นะครับเกือบทุกโรงที่ได้เปิดรับสมัครนักเรียนนะครับมาฟังข่าวที่น่าชื่นชมสำหรับข้าราชการที่รอฟังข่าวกันมานานนะครับข่าวนี้ได้มา โดยพิเศษกันแล้วกันนะครับก็บอกว่าข้าราชการที่จะเป็นกบขที่เป็นกบขตอนนี้ก็คงได้เฮกันแล้วนะครับเนื่องจากว่าทางคณะรัฐมนตรีก็ได้มีไฟเขียวในการที่แก้กฎหมายกบขให้กลับไปใช้สิทธิ์บำเหน็จบำนาญตามเดิมได้นะครับก็คาดว่าอาจจะใช้งบประมาณเพิ่มอีกประมาณ 2.1 หมื่นล้านบาทนะครับเรื่องนี้นะครับทางท่านกิติรัตน์ ณ ระนองนะครับณ ระนองรองนายกรัฐมนตรีและการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับก็บอกว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรี ก็ได้เห็นชอบให้แก้ไขกฎหมายกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการหรือกบขนะครับเพื่อเปิดโอกาสให้ข้าราชการที่เป็นสมาชิกกบข โดยสมัครใจทั้งที่เป็นข้าราชการและก็ผู้รับบำนาญนะครับกลับไปเลือกรับบำนาญตามกฎหมายบำเหน็จบำนาญข้าราชการฉบับเดิมได้ซึ่งจะเริ่มดำเนินการได้ในปีงบประมาณ 2558 เป็นต้นไปนะครับ โดยรายละเอียดเรื่องนี้นะครับทางกระทรวงการคลัง ก็ได้กำหนดให้ข้าราชการที่เป็นสมาชิกกบขนะครับที่เข้ารับราชการก่อนวันที่ 27 มีนาคม 2540 นะครับที่ต้องการกลับไปใช้สิทธิบำเหน็จบำนาญตามเดิมให้แสดงความประสงค์ได้ตั้งแต่เดือนมีนาคมหรือเดือนเมษายน 2557 นะครับก็ไปจนถึงวันที่ 30 กันยายนถึง 30 กันยายน 2557 นะครับและก็ให้ถือว่าสมาชิกภาพสิ้นสุดลงตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2557 เป็นต้นไปนะครับโดยให้มีสิทธิ์ได้รับบำนาญตามกฎหมายเดิมนะครับนอกจากนี้เมื่อสิ้นสุดสมาชิกภาพแล้วไม่มีสิทธิ์ได้รับเงินประเดิมเงินชดเชยเงินสมทบจากภาครัฐและผลประโยชน์ของ เงินตามหลักเกณฑ์ของกบขแต่อย่างใดนะครับโดยจะได้รับเฉพาะเงินออมสะสมและผลประโยชน์ของเงินออมของตัวเองเท่านั้นนะครับส่วนกบข จะนำเงินประเดิมชดเชยเงินสมทบจากภาครัฐและผลประโยชน์ของเงินตามหลักเกณฑ์ของกบขนะครับเข้าบัญชีเงินทุนสำรองของกบขต่อไปนะครับเพื่อนำไปใช้ดูแลสมาชิกกบขคนอื่นๆต่อไป แต่หากข้าราชการที่ใช้สิทธิ์กลับเสียชีวิตก่อนวันที่ 1 ตุลาคม 2557 หรือก่อนออกจากราชการก็ให้ถือว่าการแสดงความประสงค์ครั้งนี้ไม่มีผลใช้บังคับนะครับส่วนกรณีผู้รับบำนาญนะครับข้าราชการบำนาญที่เกษียณอายุไปแล้วนะครับที่เป็นสมาชิกของกบขที่เข้ารับราชการก่อนวันที่ 27 มีนาคม 2540 และก็สมัครเป็นสมาชิกกบขแต่ได้ออกจากราชการไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับหากต้องการกลับไปใช้สิทธิ์บำเหน็จบำนาญตามกฎหมายเดิมก็ให้แสดงความประสงค์ได้ ตั้งแต่ช่วงเดือน มีนาคมถึงหรือเดือนเมษายนนี้ไปจนถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2557 นะครับและผู้รับบำนาญจะต้องคืนเงินก้อนก็คือเงินประเดิมเงินชดเชยเงินสมทบและเงินผลประโยชน์ของเงินดังกล่าวนะครับที่ได้รับแล้วแก่ทางราชการนะครับโดยผู้ที่ขอรับบำนาญจะได้รับเงินบำนาญตามสูตรเดิมตั้งแต่วันที่ออกจากราชการจนถึงวันที่ 30 เมษายน 2557 นะครับโดยหักลบกลบกันขณะเดียวกันหากมีการคืนเงินตามที่กำหนดต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในวันที่ 30 มิถุนายน 2557 เช่นกันนะครับรวมถึงความประสงค์นี้จะไม่มีผลในกรณีที่ข้าราชการเสียชีวิตก่อนวันที่ 1 ตุลาคม 2557 เช่นกันนะครับอันนี้ก็ลองพิจารณาดูกันแล้วกันนะครับตอนนี้ก็คงจะได้ดำเนินการแล้วนะครับในส่วนของกบข.นะครับเรื่องของการแต่งตั้งเลขา สภาการศึกษาเป็นอย่างไรบ้างนะครับที่เรารอคอยกันมานานว่ายังไม่มีการแต่งตั้งนะครับเรื่องนี้ทางท่านรักษาการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการท่านจาตุรนต์ฉายแสงก็บอกว่าขณะนี้ยังไม่มีการพิจารณาผู้ที่จะมาดำรงตำแหน่งเลขาธิการสภาการศึกษาแต่อย่างใดนะครับคงจะต้องรอหรือหารือ เพื่อหารือกับคนในกระทรวงศึกษาธิการเสียก่อนนะครับโดยขณะนี้ก็มีข่าวลือออกมานะครับว่าผู้ที่จะมาดำรงตำแหน่งระดับ 10 ก็คือเลขาธิการสกสนี้นะครับก็มีอยู่2คนก็คือดร.กมลรอดคล้ายรองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานและก็รองศาสตราจารย์ชวนีทองโรจน์รองเลขาธิการสกสนะครับแต่ทางท่าน รักษาการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการก็ขอ พิจารณาไปก่อนนะครับเรื่องของกศน.นะครับตอนนี้นะครับก็บอกว่าทางท่านเลขาธิการสำนักงาน ส่งเสริมการศึกษา นอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยครับนายประเสริฐบุญเรืองก็บอกว่าตามที่กศน.ดำเนินการจัดสอบคัดเลือกบุคคลเพื่อบรรจุและแต่งตั้งเข้ารับราชการเป็นข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาตำแหน่งครูผู้ช่วยกรณีที่มีความจำเป็นหรือไม่เหตุพิเศษปี 57 นะครับโดยในหน่วยสอบ 4 ภาคเมื่อวันที่ 23 มีนาคมที่ผ่านมานะครับขณะนี้ก็ได้ทำการตรวจข้อสอบเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะประกาศรายชื่อผู้สอบผ่านข้อเขียนภาคกและภาคขนะครับในวันที่ 1 เมษายนนะครับโดยพบว่ามีผู้ที่สอบผ่านเกณฑ์ได้คะแนน 60% ขึ้นไปนะครับประมาณ 652 คนจากผู้สมัครสอบทั้งสิ้น 8,400 คนนะครับซึ่งคะแนนที่ทำได้สูงสุดก็คือ 77% นะครับโดยทั้งหมดจะเข้าสอบภาคคอหรือสอบสัมภาษณ์ในวันที่ 8 เมษายนนะครับที่โรงเรียนสันติราชวิทยาลัยกรุงเทพนะครับทางสพม 22 ครับโดยท่านปริญญาธรเสนาได้มีการประกาศของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 22 นะครับประกาศผลการสรรหาและเลือกคณะกรรมการติดตามตรวจสอบประเมินผลและนิเทศการศึกษาของสพม 22 นะครับให้เป็นไปตาม ข้อบังคับนะ ก็ประกาศดังนี้นะครับหนึ่งผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 22 นะครับเป็นประธานกรรมการนายศิลป์สิงห์ศรีกรรมการที่เป็นผู้แทนผู้บริหารสถานศึกษาขั้นพื้นฐานของรัฐนางสาววรินทร์กุลอาภาภูลสวัสดิ์นะครับกรรมการที่เป็นผู้แทนผู้บริหารสถานศึกษาขั้นพื้นฐานของเอกชนนายสมชายสังเกิดนายไพรัตน์มนวิเศษนายอนันต์สุวรรณหงษ์นาย พนมศักดิ์ชัยธงยศนายวิมานทองยืนยงนะครับเป็นผู้บริหารก็เป็นกรรมการผู้ทรงคุณวุฒินะครับแล้วก็มีผู้อำนวยการกลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลสพม22เป็นกรรมการและเลขานุการนะครับประกาศณวันที่31มีนาคม2557นะครับวันนี้2เมษายนเวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับทางท่านปริญญาธรเสนาเชิญเจ้าหน้าที่ GPA หรือนายทะเบียนวัดผลนะครับเข้าร่วมประชุมเพื่อ จัดทำข้อมูลผลการเรียนเฉลี่ยหรือ GPA 6 ภาคเรียนประจำปีการศึกษา 2556 นะครับก็ขอให้เจ้าหน้าที่ GPA หรือนายทะเบียนวัดผลของแต่ละโรงเรียนทั้ง 81 โรงเรียนนะครับเข้าร่วมประชุมโดยพร้อมเพรียงกันโดยนำคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กและก็ฐานข้อมูลไปในวันเข้าร่วมประชุมก็คือวันนี้ด้วยนะครับเรื่องของการส่งSAR ก็คือการประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษานะครับทางท่านปริญญาธรเสนาก็แจ้งถึงโรงเรียนทุกโรงเรียนนะครับให้ทำการประเมินตนเองและก็จัดทำเป็นรูปเล่มนะครับส่งให้สพม22จำนวน4เล่มภายในวันที่30เมษายน 2557 นะครับ ว่าเรื่องของประเพณีบ้างเป็นอย่างไรบ้างนะครับในฐานะอยู่ชาวคุ้มวัดมหาธาตุนะครับบุญเดือน3ก็งานนมัสการพระธาตุพนมบุญเดือน4ก็ของดีนาว่าแต่ถ้าบุญเดือน5ก็ต้องบุญประเพณีบุญเดือน5บูชาพระธาตุนครนะครับซึ่งจัด7วัน7คืนตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่7เมษายนนะครับเมื่อวานนี้ก็ทำพิธีเปิดเรียบร้อยนะครับโดยท่านนายก องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครพนมท่านดร.สมชอบนิติพจน์นะครับก็มาทำพิธีเปิดเมื่อคืนนี้และก็เปิดการแสดงหมอลำระเบียบวาทศิลป์นะครับสอดแจ้งเพิ่งหยุดไปเมื่อประมาณ6 โมงพอดีลุงพร้อมมาก็หยุดทันทีเลยนะครับวันที่2เมษายนและวันที่3เมษายนก็ดูดนตรีพื้นเมืองนะครับศิลปะพื้นบ้านก็วงดนตรีโปงลางนะครับวันศุกร์ที่4เมษายนก็อย่าลืมกันแล้วกันนะครับชมการแสดง ที่เป็นแฟนเพลงศิลปินนักร้องหมอลำลูกทุ่งเสียงเสน่ห์เอพจนามาเล่นแน่นอนนะครับที่บริเวณริมฝั่งโขงวันที่4เมษายนวันที่5ก็เป็นการแสดงศิลปะพื้นบ้านหมอลำซิ่งนะครับส่วนวันที่6ชมการแสดงศิลปินนักร้องตลกพลพันลาวและชาวคณะ7เมษายนนะครับปิดท้ายรายการนะครับ
ครับ
ศิลปินนักร้องเพลงหวานต้อมเรนโบว์ลูกหลานชาวนครพนมก็จะกลับมาไหว้พระธาตุมาส่งเสริมท้องถิ่นบ้านเกิดของตนเองอีกครั้งหนึ่งนะครับปะทะกับศิลปินนักร้องพลพันลาวนะครับ7วัน7คืนเลือกซื้อสินค้าได้ณริมฝั่งโขงนครพนมครับท่านหมดเวลาหรือยังครับ
ครับผม ครับหมดตั้งนานแล้วล่ะครับ
หมดเวลาหวัดดีครับ
ถ้ายังไงรุ่น5ไอ้รุ่น นักเรียนท่าพนมปี2014นะครับวันที่5เมษายนนี้พบปะสังสรรค์รุ่นลุงพร้อมนะฮะที่ร้านสวิตโฮมนะฮะอย่าลืมนะครับเสาร์แรกของเดือนเมษาทุกปีเราไปนัดไปเจอกัน มาในช่วงของวันนี้ที่มหาวิทยาลัยนครพนมครับ
ช่วงวันนี้ที่มหาวิทยาลัยนครพนม มหาวิทยาลัยดีใกล้บ้านมาตรฐานสากล
วันนี้คือเวลา 7:30 น.ครับที่วิทยาลัยการบิน นครพนมของเรามหาวิทยาลัยนครพนมนะครับเขาบอกว่าจะมีการจัดกิจกรรมครบรอบ7ปีของวิทยาลัยการบินนครพนมของเรา แล้วจะมีการแถลงข่าวสำหรับผู้สื่อข่าวที่สนใจข้อมูลตรงนี้เชิญนะครับโดยทางท่านพลอากาศเอกวัลลภมีสมทรัพย์นะฮะทางคณบดีเชิญมาวันนี้ที่วิทยาลัยการบินอยู่ที่โน่นนะฮะทางสนามบินนครพนมนะครับ ครับถ้าจะยังไง
ครับก็มาพูดถึงวันนี้นะครับที่มีความสำคัญนะฮะวันที่2เมษายนของทุกปีซึ่งตรงกับวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับรัฐบาลก็ได้ประกาศให้เป็นวัน อนุรักษ์มรดกไทยตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2528 เป็นต้นมา เพื่อเทิดพระเกียรติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในฐานะที่ทรงประกอบพระราชกรณียกิจทางด้านการอนุรักษ์และสืบสานมรดกทางศิลปะวัฒนธรรมของชาติจนเป็นที่ประจักษ์ชัดต่อสาธารณชนทั้งในประเทศและนานาประเทศ ซึ่งวันอนุรักษ์ไทยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ประเทศไทยของเรานั้นมีความมั่นคงทางด้านวัฒนธรรมเพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในฐานะที่ทรงพระกรุณาอุปถัมภ์บำรุงการดำเนินงานเกี่ยวกับ ศิลปวัฒนธรรมของชาติอย่างอเนกอนันต์นะครับนอกจากนั้นแล้วนะครับทาง สมเด็จพระเทพนะครับยังพระองค์ทรงเป็นผู้ที่มีความใฝ่รู้นะครับแล้วก็เป็นนักอ่านนะครับไปที่ไหนท่านจะมีการบันทึกมีกล้องถ่ายรูปนะครับในส่วนของครุสภานะครับสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงมีพระมหากรุณาธิคุณต่อครุสภา โดยทรงพระราชทานชื่อรางวัล Princess มหาจักรีอวอร์ดนะครับและพระราชทานพระราชานุญาตให้ใช้ตราสัญลักษณ์เป็นประจำพระองค์ เป็นตราสัญลักษณ์ของมูลนิธิสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีและในรางวัล Princess มหาจักรีอวอร์ดนะครับวันที่2ตุลาคมปีพุทธศักราช 2558 สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจะทรงเสด็จพระราชทานรางวัล Princess มหาจักรีอวอร์ดนะครับแล้วก็เป็นประธานเปิดการประชุมสภาครูอาเซียนครั้งที่31ที่ครุสภาจะเป็นเจ้าภาพในคราวเดียวกันนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณเป็น ล้นเกล้าล้นกระหม่อมอย่างหาที่สุดไม่ได้นอกจากนั้นแล้วนะครับในส่วนของสำนักงาน กศน.นะครับ พระบารมีปกเกล้าชาวดอยนะครับสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงอุทิศพระองค์ทรงงานหนักนะครับเพื่อการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารอย่างต่อเนื่องยาวนานกว่า 30 ปี โดยใช้การศึกษานอกระบบและก็การศึกษาตามอัธยาศัยเป็นกลไกสำคัญในการจัดกระบวนการเรียนรู้ให้แก่ประชาชนบนพื้นที่สูงเพื่อให้มีการศึกษาและคุณภาพชีวิตที่ดีทรงเป็นกำลังใจให้แก่ผู้ปฏิบัติงานในพื้นที่ที่ทุ่มเทเสียสละ แรงกายและแรงใจทำงานสุดความสามารถเพื่อพัฒนาเด็กและเยาวชน ตามแนวพระดำรินะครับเพราะฉะนั้นก็ พระองค์ทรงแผ่บารมีไปทั่วประเทศไทยนะครับ รวบรวมมาจากข่าวหนังสือพิมพ์ทางมติชนนะครับรายวันฉบับวันพุธที่2 เมษายนนะครับนอกจากนั้นยังมี ข้อเขียนอีกอันหนึ่งก็บอกว่าทำไมคนจีนจึงรักเจ้า ฟ้าหญิงสิรินธร มิตรสัมพันธ์ระหว่างไทยจีนมีประวัติศาสตร์ความเป็นมายาวนานนับตั้งแต่สมัยราชวงศ์ฮั่นตะวันตกเมื่อ 2,000 กว่าปีก่อน ก็เริ่มมีการส่งทูตไมตรีต่อกันแล้วจบจนปัจจุบันนะครับไม่ว่าสากลโลกจะเกิดการเปลี่ยนแปลงประการใดทั้งสองก็ยังเป็นเพื่อนบ้านที่ดีเป็นมิตรสหายที่ดีกล่าวได้ว่านะครับบุคคลสำคัญที่มีส่วนทำให้ความสัมพันธ์ฉันมิตรเชิงยุทธศาสตร์ระหว่างสองประเทศได้พัฒนาอย่างต่อเนื่องและใกล้ชิด ขณะนี้ก็คือสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระองค์ทรงสร้างคุณูปการอันยิ่งใหญ่ต่อการกระชับความสัมพันธ์ฉันมิตรระหว่างไทยจีนเพราะฉะนั้นชาวจีนทั่วไปจึงคุ้นเคยกับการเรียกขานพระนามของพระองค์ว่าฟ้าหญิงสิรินธรนับตั้งแต่ได้เสด็จเยือนประเทศจีนเป็นครั้งแรกในปีพุทธศักราช 2524 ตั้งแต่วันที่ 12 พฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2524 ฟ้าหญิงสิรินธร เสด็จเยือนประเทศจีนเป็นครั้งแรกมาจนถึงปัจจุบันเป็นระยะเวลาเพียงแค่ 33 ปี พระองค์เสด็จเยือนจีนได้ครบทุกมณฑลทั้งที่แผ่นดินจีนมีความกว้างใหญ่ไพศาลแม้กระทั่งผู้นำจีนบางคนก็ยังทำไม่ได้คือไม่สามารถเดินทางไม่ไปครบทุกมณฑล ตลอดระยะเวลา 33 ปีเสด็จเดินทางไปเยือนประเทศจีนถึง 36 ครั้งนะครับได้พบผู้นำจีนหลายตัวหลายท่านได้เห็นและได้เรียนรู้เกี่ยวกับจีนในหลายๆด้านจนกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านจีน ในหนังสือเรื่องการเสด็จพระราชดำเนินของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีตามเส้นทางสู่ที่ราบสูง พระองค์ทรงบันทึกถึงความประทับใจในระหว่างการเสด็จเยือนเมืองจีนว่าเวลามาแต่ละครั้งได้มีสิ่งที่ตื่นเต้นได้เห็นได้รู้สิ่งใหม่ๆที่ยังไม่มีและคนอื่นคงหาโอกาสนี้ได้ยาก และได้พูดถึงความประทับใจที่มีต่อคนจีนว่าคนจีนเป็นคนที่มีนิสัยคบง่าย และมีคุณสมบัติหลายอย่างที่คิดว่าเข้ากันได้ประเทศก็ใหญ่มีอะไรที่จะให้ศึกษาหรือมาดูมากขึ้นเรียกว่าไม่ซ้ำเลย นะครับแล้วในที่สุดนะครับฟ้าหญิงสิรินธรนะครับทรงมีความรักความผูกพันกับประเทศจีนอย่างแน่นแฟ้นเป็นที่ประจักษ์ของชาวจีนทั้งประเทศความรู้ที่พระองค์ท่านได้ศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับประเทศจีนพระองค์ท่านได้ถ่ายทอดแบ่งปันทำให้คนไทยมีความเข้าใจในประเทศจีนคนจีนและวัฒนธรรมจีนมากขึ้นแล้วนึกถึงการพัฒนาประเทศตัวเองด้วย แล้วอย่างนี้จะให้คนจีนไม่เคารพรักฟ้าหญิงสิรินธรของประเทศไทยไม่รักและประทับใจ เจ้าฟ้าหญิงพระองค์นี้เหมือนเช่นคนไทยได้อย่างไร ดังนั้นเมื่อวันที่ 8 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2552 มีการประกาศว่าชาวจีนทั่วประเทศนะครับได้โหวตยกย่องให้ฟ้าหญิงสิรินธร เป็นมิตรที่ดีที่สุดในโลกของคนจีนและประเทศจีนในฐานะที่พระองค์ทรงเป็นราชนิกูลพระองค์เดียวในโลกที่เสด็จเยือนจีนมากที่สุดเป็นเจ้าฟ้าหญิงที่คนจีนรู้จักมากที่สุดและเคารพรักพระองค์เสมือนหนึ่งเป็นเพื่อนสนิทที่สุดคนหนึ่งของชาวจีนทั้งประเทศ ทุกวันนี้คนจีนเชื่อว่าการเสด็จเยือนประเทศจีนแต่ละครั้งของฟ้าหญิงสิรินธรช่วยส่งเสริมความสัมพันธ์ระหว่างประเทศจีนและประเทศไทยให้กระชับแน่น แนบแน่นและจริงและเจริญมั่นคงยิ่งยิ่งขึ้น ทำให้คนไทยและคนจีนมีความรักความหวังดีต่อกัน เสมือนหนึ่งเป็นพี่น้องในครอบครัวเดียวกันสืบเนื่องตลอดไป เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระสมภพของฟ้าหญิงสิรินธรวันนี้ 2 เมษายน ปีพุทธศักราช 2557 ด้วยเกล้ากระหม่อม ข้าพเจ้านายเจริญพร คำจารย์ พร้อมพันธ์กุลภาสมพงษ์อุมะวันนะครับในฐานะที่เป็นใต้ข้าพระบาทนะครับแล้วก็เราได้ศึกษา บทผลงานเขียนของพระองค์ท่านมาตลอดขอน้อมเกล้า ถวายพระพรชัยมงคลขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ